คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
ยังคงอยู่กับช่วงของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็มาติดตามเรื่องราวของปฏิบัติการใหญ่ระดับประเทศนะคะของกระทรวงสาธารณสุขค่ะโดยนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้เป็นประธานปล่อยขบวนรถขนย้ายยาเสพติดของกลางครั้งที่หกสิบค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่จริงๆนะคะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยมีของกลางจาก ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คดีนะคะน้ำหนักรวมกว่า สี่สิบสี่ ตันค่ะที่ถูกลำเลียงจากกระทรวงสาธารณสุขมุ่งหน้าไปยังศูนย์บริหารจัดการวัสดุเหลือใช้อุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะเพื่อที่จะเตรียมนำไปเผาทำลายนะคะภารกิจครั้งนี้ค่ะนำทีมดูแลโดยพันตำรวจเอกปทักษ์ขวัญนาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในฐานะประทักษ์ในฐานะประธานคณะทำงานด้านขนย้ายร่วมด้วยทีมใหญ่จากหลายหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะคะนำโดยนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานปลัดกระทรวงนะคะเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมเลขาธิการอย.สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพอากาศกองทัพเรือกองทัพบกปปส.สำนักงานอัยการสูงสุดกรมศุลกากรกรมประชาสัมพันธ์และกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะขบวนรถทั้งหมดนะคะก็อยู่ภายใต้ระบบรักษาความปลอดภัยแบบเข้มสุดๆตลอดเส้นทางเลยนะคะเพื่อให้มั่นใจค่ะว่าของกลางเนี่ยจะถึงจุดเผาทำลายได้อย่างปลอดภัยไม่มีการรั่วไหลกลับสู่สังคมนะคะโดยของกลางที่เตรียมเผาทำลายมีอะไรบ้างตัวเลขรวมที่ผ่านการตรวจรับและอนุมัติให้ทำลายก็จะมีน้ำหนักรวมหีบห่อนะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม สองร้อยสาม กรัมนะคะน้ำหนักยาเสพติดจริงนะคะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม หกร้อยแปดสิบ กรัม สี่ร้อยสิบหก มิลลิกรัมนะคะมากที่สุดก็คือยาบ้าค่ะหรือเมทแอมเฟตามีนนะคะมากกว่า สองหมื่นสี่พันเก้าสิบห้า กิโลกรัมนะคะแล้วก็ยังมี ไอซ์มากกว่า เจ็ดพันสองร้อยแปด กิโลกรัม คีตามีนค่ะมากกว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัม ไซบูทามีนกว่า ห้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม เฮโรอีนกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลกรัม คลอรัลไฮเดรตนะคะกว่า สามร้อยหก กิโลกรัม แล้วก็ยังมีฝิ่นค่ะกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม แล้วก็ยังมีชนิดอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งนะคะด้านนายพัฒนาท่านก็บอกค่ะว่าการทำลายยาเสพติดของกลางก็ถือเป็นภารกิจสำคัญนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ยาเสพติดเหล่านี้เนี่ยกลับมาสร้างปัญหาในสังคมอีกนะคะซึ่งทั้งหมดก็จะถูกเผาทำลาย ด้วยเตาเผาอุณหภูมิสูงที่ไม่ก่อผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งรัฐบาลเองก็ประกาศให้การปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาตินะคะ ด้วยการบูรณาการทุกหน่วยงานค่ะ เดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไม่เฉพาะลำพังแต่เพียงภาครัฐอย่างเดียวนะคะ พี่น้องประชาชนอย่างเราๆเนี่ยพบเห็นเบาะแสท่านก็มีส่วนร่วมนะคะ ในการแจ้งข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ